เครื่องรางของขลัง ของกายสิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางเป็นวัตถุอย่างหนึ่ง ที่ผู้เรืองเวทวิทยาคม เวทมนต์คาถา อาจเป็นดาบสฤาษี วิทยาธรพ่อมดหมอผีเกจิอาจารย์ ได้สร้างหรือนำวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติ มาประกอบ พิธีกรรม ปลุกเสก ประจุอาคม ให้มีพลานุภาพศักดิ์สิทธิ์ เข้มขลัง อาจมาจากดิน หินรัตนชาติ พืช ส่วนใดส่วนหนึ่งของคนหรือสัตว์ ดินเช่นดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดสระ ดินใจกลางป่าช้า ดินขุยปู ลังมาล่า หิน กว่า 2,000 ปีที่ หินถูกนำมาใช้ในการบำบัดรักษาโรคบางอย่าง และนำมาใช้เป็นเครื่องราง คุ้มครองป้องกัน และยังใช้เป็นเครื่องประดับแสดงฐานะชนชั้นทางสังคม เช่น ลูกปัด ดังปรากฏ หลักฐานในดินแดนอียิปต์โบราณ สวิตเซอร์แลนด์ เดนมาร์ก เกาะอังกฤษ แอฟริกาเหนือ อเมริกา และรวมทั้งประเทศไทย มนุษย์ยุคหินถือว่าหินสามารถส่องอนาคตได้ จะใกล้หรือไกล แล้วแต่พรสวรรค์ของแต่ละบุคคล ภายใต้ความเชื่อที่ว่า พลังหินคือสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณและผู้มีพลังอำนาจ ในนิยายผจญภัยกล่าวถึงการอพยพของชาวยิวจากอียิปต์ ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล กล่าวถึงพลังแห่งหิน 12 ชนิด ที่สามารถปกป้อง พลังจิตวิญญาณ อันเข้มแข็งของผู้นำทางศาสนา เป็นดังเกราะหน้าอกที่พระเจ้าสร้างขึ้นเพื่อป้องกัน แรงแห่งกิเลสตัณหาและการยั่วยุ เป็นเสมือนยันกันภัยให้ทุกคนหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย ประเทศอียิปต์ความเชื่อเรื่องหินได้สืบทอด จากรุ่นสู่รุ่น ถือว่าเป็นดังผ้ายัน ป้องกันภัยอันตราย เป็นสัญลักษณ์ นำจิต วิญญาณสู่โลกใหม่ที่ดีกว่า ไสยเวท เวทมนต์กลคาถาของข้าศึก เพื่อขจัดสิ่ง เวทมนต์สิ่งอัปมงคล ไสยเวทกลศึกของข้าศึก เป็นต้น ไส ของที่เขาปล่อยมา เพื่อปัดเป่า ไล่ไปให้พ้น ไม่ให้มากล้ำกลาย มนุษย์ไม่ได้ ปรุงแต่ง ปลุกเสก ขึ้นมาเลย วัตถุต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเหล่านี้ บางอย่างก็มีดี มีอิทธิคุณ ในตัวเอง บางอย่างก็มีเทวดาพิทักษ์รักษา จึงมีปรากฏ ให้เห็น เช่น เหล็กไหล ขี้เหล็กไหล คด เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวเสือเถาวัลย์ ประการที่สอง เป็นสิ่งที่มนุษย์ ทำขึ้นมา จากวัตถุธรรมชาติ นำมาสร้างมาปรุงแต่งขึ้น ตามตำราตามสูตร ที่ได้ ศึกษา หรือได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ ประการที่สามยังแบ่งตามวิธีการใช้ เช่น เครื่องรางของขลัง ของศักดิ์สิทธิ์ของกายสิทธิ์ชนิดคาด ได้แก่ใช้คาดศีรษะ คาดเอว คาดแขน แล้วก็ ชนิดสวม เช่นสวมคอ สวมศีรษะ สวมนิ้ว เครื่องราง ต่อไปก็ยังมีแบบ ชนิดฝัง ได้แก่ฝังตะกรุดทองคำฝังเหล็กไหลฝังโลหะมงคล ต่างๆโดยการฝังวัตถุดังกล่าวนี้จะฝังใต้ผิวหนังของคนเพื่อให้ ติดตัวคนนั้น ตลอดไป บางชนิด ก็ใช้อมเช่นลูกอม แบ่งตามลักษณะการใช้ของเพศ หรือแบ่งตามผู้ใช้ เช่นเพศชาย เพศหญิงเพศชายก็ได้แก่ลักยมชูชก กุมารทองฤาษี พ่อเฒ่าหุ่นพยนต์ ศิวรึง ส่วนแบ่งตามลักษณะเพศหญิงก็ได้แก่แม่นางกวักแม่โพสพแม่ศรีเรือน แม่ซื้อ แม่หม่อมกวัก เทพนางจันทร์พระแม่ธรณี วัตถุเทียมเพศหญิงเช่น อีเป๋ออย่างเงี้ย ลำดับ ชั้นของการสร้าง วัตถุเหล่านี้เช่น เครื่องรางชั้นสูง จะใช้ส่วนบนของร่างกาย นับตั้งแต่เอวจรดศีรษะ มีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ชั้นกลางที่เป็นของต่ำอาทิปลัดขิกอีเป๋อ แม่เป๋อไอ้งั่ง พ่องั่ง ที่เป็นเครื่องราง ประเภทหนึ่ง บางประเภทก็ ใช้สำหรับแขวนได้แก่ธงรูปนก พายันต่างๆธงรูปปลา ประเทศอินเดียก่อนพุทธกาล คนอินเดียถือหินเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่ช่วยด้านพยากรณ์ นักพยากรณ์มักใช้หิน หลายชนิดแทนเครื่องรางของขลัง เพื่อปกป้องต่อสู้อำนาจมืด อันเกิดจากอิทธิพลดาวเคราะห์ อันส่งผลถึงดวงชะตาของ รัตนชาติเช่นหยก ชนิดและสีต่างๆ คริสตัล เพชร พลอย รัตนชาติตามพจนานุกรม หมายถึงหินมีค่าซึ่งนำมาทำเป็นเครื่องประดับ สำหรับมนุษย์แล้วยังเชื่อว่าการพกติดตัวเครื่องราง ปกป้อง คุ้มครอง ให้พ้นจากภัยอันตรายได้ คนทั่วโลกในหลายๆวัฒนธรรม เช่น อียิปต์โบราณ มีวัฒนธรรมที่เรียกว่าอายคุปต์ แล้วก็มี กรีกโรมัน แม้แต่ประเทศแถบยุโรป ต่างมีบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับรัตนชาติไว้มากมาย รัตนชาติเกิดมาจากธรรมชาติ คือเกิดจากแมกมา หินหลอมเหลวใต้โลก อาศัยความดันและความร้อนสูง จึงทำให้เกิดผลึกสวยงาม แต่โบราณมาแล้วที่มนุษย์ค้นพบความพิเศษของรัตนชาติ จึงนำมาใช้เป็นเครื่องรางคุ้ม ภัย และยังเป็นเครื่อง บ่งบอกฐานะ ยศศักดิ์ทางสังคม รัตนชาติ มีกล่าวไว้ในเรื่องราวทางศาสนา เช่นศาสนาพราหมณ์ ฮินดูกล่าวถึงอาณาจักรของ พระกฤษณะว่า สร้างจากรัตนชาติหลากหลายชนิด แม้แต่เสาหินยังทำด้วยมรกต ถนนอุทยานยังเต็มไปด้วย ทับทิมอัญมณี คริสตศาสนากล่าวว่าโมเสสได้รับ บัญญัติ10ประการมาจากศิลา บางบทความกล่าวว่าศิลาคือรัตนชาติ ซับไฟ ราวพุทธศตวรรษที่ 17-18 โบสถ์ในคริสตศาสนามี พิธีชำระบาปให้อัญมณีโดย การนำผ้ารินินมาห่ออัญมณีแล้วทำการสวดมนต์เพื่อให้อัญมณี มีคุณค่าและช่วยคุ้มครอง ผู้สวมใส่ ในตำราไสยศาสตร์ ปรากฏ ในคัมภีร์นพรัตน์กล่าวถึงกำเนิดอัญมณีว่าอสูรตนหนึ่ง คิดสร้างเกียรติยศให้ปรากฏจึงได้บำเพ็ญตบะอดอาหาร จนสิ้นอายุไข เทพจึงนำกระดูกไปฝังไว้ทุกแห่ง เกิดเป็น เพชรรัตนะ ด้วยอานุภาพตบะอันแรงกล้า